ทีนี้ครับพอถ่ายวาฬบรูด้าเสร็จก็เช็คอุปกรณ์เรียบร้อยไม่มีอะไรเสียหายเนี่ยก็โอเคมุ่งหน้าเข้าหัวหิน ซึ่งระหว่างทางก็จะผ่านชะอำอยู่แล้วนะครับก็เลยแวะที่ร้านกาแฟร้านหนึ่งอันนี้ก็เลยพาไปเที่ยวด้วยกันนะครับ ร้านแรกที่ไปเนี่ยก็คือที่ชะอำก็คือชื่อร้านทำเลพอพูดไปเนี่ยผมว่าหลายคนไปมาแล้วหรือคนรอบตัวไปมาแล้วหรือถ้าใครนึกไม่ออกแล้วเห็นรูปเนี่ยก็อาจจะร้องอ๋ออ๋อไอ้ร้านนี้เหรอเออเป็นร้านกาแฟจะเรียกว่าเป็นคาเฟ่ก็อาจจะได้นะครับก็คืออยู่ริมทะเลเลยแล้วก็จริงๆในตรงบริเวณนั้นเนี่ยเขาจะมีที่พักที่เป็นรถบ้านให้ด้วยก็จะแบบถ้าใครจะพักก็สามารถจะพักที่รถบ้านได้หรือแบบไปที่ร้านกาแฟก็นั่งบริเวณนั้นได้ซึ่งร้านนั้นผมก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ผมแนะนำสำหรับนักถ่ายรูปถ่ายวิดีโอถ้าจะไปถ่ายเนี่ยให้พก เอ็น ดี filter ไปด้วยเพราะว่าต่อให้ในวันนั้นไม่มีแดดก็ตามแต่คือแสงสะท้อนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นติด เอ็น ดี filter ไปเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องปรับค่า F เยอะให้อยู่ใน F ที่เรารู้สึกว่าได้เบลอหลังอะไรตรงนั้นไปนะครับซึ่งไอ้ตรงร้านตรงเนี้ยไฮไลท์เนี่ยของร้านทำเลเนี่ยก็คือเรื่องของตรงบริเวณที่แบบที่นั่งโต๊ะแล้วก็มีกรอบอมองออกไปเห็นทะเลตรงนั้นในความเป็นจริงก็คือทุกคนก็ต้องต่อแถวเข้าไปถ่ายในบริเวณนั้นนะครับใครอยากถ่ายก็ต่อแถวก็อยู่ประมาณนึงก็แล้วแต่วันบอกไม่ได้ว่าจะต่อแถวนานไหมเพราะว่าก็ขึ้นอยู่ว่าวันนั้นที่เราไปคนเยอะไหมถ้าให้แนะนำมีเวลาก็ไปวันธรรมดาในช่วงแบบบ่ายๆแบบนี้ก็น่าจะดีกว่าแต่ก็ยังไงเนี่ยก็เช็คก่อนตอนนี้ผมไม่ทราบจริงว่าแบบร้านในแต่ละร้านตอนนี้ที่แบบมันเกิดสถานการณ์โควิดเนี่ยเขาเปิดทุกวันอะไรยังไงนะครับอันนี้ก็เช็คกันนิดนึง
I like อุโมงค์ ชอบจังเลยมีความสุขที่สุดเลยนะคะอุโมงค์ I like อุโมงค์
พอหลังจากที่ไปแวะที่ร้านนี้เสร็จปุ๊บก็มุ่งหน้าเข้าหัวหินนะครับทีเนี้ยในหัวหินผมว่าทุกคนนึกออกอยู่แล้วนะครับแต่ผมอยากมาแนะนำบรรยากาศในหัวหินในช่วงนี้เนี่ยก็คือมันจะ ค่อนข้างแบบค่อนข้างสงบสงบมันไม่ได้แบบมีความอึกกระทึกอะไรนักบรรยากาศของหัวหินจริงๆเนี่ยมันก็สงบอยู่แล้วด้วยความที่เอาจริงตัวบริเวณหัวหินที่เป็นแหล่งอย่างเช่นตลาดหัวหินแล้วแบบในบริเวณใกล้ๆเคียงกันเนี่ยมันไม่ได้มีแบบโหเป็นแบบผับเป็นแบบร้านเหล้าอะไรแบบอึกกระทึกคึกโครมเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันคือเขตพระราชฐานในตัวหัวหินด้วยเพราะฉะนั้นร้านพวกนี้ก็จะไม่มีแต่คือพอเป็นโควิดเนี่ยบรรยากาศก็เลยเงียบเหงาพอสมควรนะครับในตัวของตลาดหัวหินก็มีคนเดินอยู่พอสมควรแหละในช่วงที่ผมไปเพียงแต่ว่าเราเห็นเลยว่าบรรยากาศมันเปลี่ยนไปมาก จากแต่ก่อนเนี่ยความคึกคักมันมากกว่านี้ ตอนนี้แบบโหความคึกคักมันหายลงไปเยอะนะครับ ผมเองก็เข้าไปเดินในนั้น แล้วก็กินพวกอาหารทะเลอะไรเนี่ยอยู่ในตลาดหัวหินก็ช่วยอุดหนุนกันไปเท่าที่ทำได้ในความเป็นนักท่องเที่ยวที่เราไปเที่ยวตรงนั้นนะครับ อีกร้านหนึ่งที่คนอาจจะมองข้ามเวลาไปหัวหิน แต่ร้านนี้เป็นร้านที่ผมไปในช่วงสองครั้งหลังเนี่ยแล้วผมต้องไปแวะก็คือร้านโคคาสุกี้ครับที่มีโจ๊กที่อร่อยมาก แล้วก็สิ่งสำคัญคือปาท่องโก๋ ซึ่งปาท่องโก๋ของร้านโคคาสุกี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้ลองจิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้ครับ คุณจะได้ความนัวๆที่แตกต่างออกไปครับ ตอนเสิร์ฟเนี่ยเขาจะเสิร์ฟมากับตัวของนมข้นหวาน แต่คือขอถ้วยเปล่ามาอีกใบหนึ่งเลย แล้วก็เทน้ำจิ้มสุกี้เอาลงไปในถ้วยเลย แล้วก็ลองจิ้มดูน้ำจิ้มสุกี้ของโคคามี สองอันก็คือเป็นรสชาติแบบ standard นะครับ มาตรฐานที่แบบไม่ได้เผ็ดมากกับอันนึงเนี่ยมันจะเป็นแบบ hot and spicy ที่แบบเผ็ดร้อนเลยจริงๆอันนี้เนี่ยก็ขอมาสองถ้วยก็ได้ก็ลองจิ้มกันดูตรงนั้นนะครับ ผมแนะนำว่าร้านนี้เนี่ยลองสั่งโจ๊กดูครับ แล้วก็ปาท่องโก๋ดูอันนี้เด็ดมากจริงๆครับ ตัวหัวหินเนี่ยช่วงที่ผมไปเนี่ยนอกจากสองที่ที่ผมไปเนี่ยที่พักก็คือผมพักที่ ดี ทู ตื่นเช้ามาได้กินอาหารเช้าของโรงแรมก็ happy ดีนะครับ อื่นๆในหัวหินผมก็เที่ยวธรรมดาแค่รู้สึกว่าเออทริปที่เราไปอยากไปดูบ้านเมืองว่าแบบเฮ้ยเราไม่ได้ไปนานแล้วมันเกิดจังหวะภาวะโรคระบาดแบบนี้โอ้มันเป็นยังไงบ้างก็รู้สึกว่ามันเงียบเหงาลงไปเยอะร้านต่างๆทั้งในตัวตลาดเองก็ตามก็ปิดลงไปเยอะร้านอื่นๆที่ควรจะเปิดรอบๆเนี่ยก็ปิดลงไปเยอะมากต่างจากที่เคยไปหัวหินก่อนหน้านี้มากครับเออก็เรียกว่าทุกคนได้รับผลกระทบหมด ในเรื่องของโควิดระบาดนะครับตรงนั้นในตัวของห้างในตัวห้างที่เปิดอยู่เนี่ยพอเข้าไปก็แบบโหจากคนที่ไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วตอนนี้มันก็ยิ่งแบบโหน้อยน้อยน้อยลงไปมากนะครับก็จะเยอะแค่ตามแหล่งท่องเที่ยวนิดๆหน่อยๆอย่างร้านฮิตๆแบบนี้ซึ่งส่วนใหญ่ครับนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพก็จะไปอยู่ตามคาเฟ่ริมทะเลตามร้านสวยๆอยู่แล้วในรอบๆนั้นซึ่งอีกร้านหนึ่งที่ผมไปเนี่ยก็คือร้านที่เป็นคาเฟ่กึ่งร้านไอศครีมชื่อสกู๊ปนะครับพูดชื่อไปเนี่ยผมว่าทุกคนพอจะ get
Take my mind and run with you. You shine so bright in your blue suede shoes. I don't got no real estate and nobody knows my name. I could find a place and see it all a different way. Slow down, you got what you need.
ซึ่งตรงร้านสกู๊ปก็เป็นอี กร้านหนึ่งที่
And the world's a
บรรยากาศดีถ้าคนไม่เยอะแต่คือพอคนเยอะเนี่ยการจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรเนี่ยก็ลำบากนิดนึงนะครับตัวของของกินเล่นอะไรต่างๆก็โอเคไปแต่ว่าราคาของของกินเล่นก็ราคาสูงขึ้นนิดนึงตรงนั้นแต่ก็โอเคสำหรับการไปเที่ยวเราก็ยอมจ่ายได้ตรงนั้นนะครับบรรยากาศโดยรวมที่ผมไปเนี่ยเอาจริงในหัวหินก็ผมว่าก็ไม่ได้ต่างอะไรมากจากที่เราเคยไปก่อนหน้านี้หรือที่ทุกๆคนไปเนี่ยมันเหมือนเราไปเปลี่ยนบรรยากาศในการไปพักผ่อนไม่ได้เล่นไม่ได้น้ำทะเลไม่ได้เล่นเลยครับไม่ได้แบบแตะน้ำทะเลเลยในรอบนี้รอบก่อนหน้านี้เนี่ยไปตอนต้นปียังแบบได้ลงไปเดินทะเลรอบนี้ไปเพื่อรู้สึกว่าเราตั้งใจเนี่ยจริงๆก็คือไฮไลท์เนี่ยก็คือไปถ่ายวาฬนั่นแหละก็คือแบบมันขึ้นโอเวลหนึ่งอย่างที่เห็นกันไปแล้วเนี่ยก็ เดี๋ยวคงมีไปแก้มือคิดว่าคิดว่าแบบ เราไม่ยังไม่ success กับการถ่ายวาฬบรูด้าก็คงมีไปแก้มือในปี สองพันยี่สิบสอง เดี๋ยวเดี๋ยว plan ก่อนว่าจะไปหรือไม่ไปยังไงก็ปีนี้ก็กะว่าแบบจะทำทริปอะไรแบบนี้เที่ยวอะไรเงี้ยเยอะขึ้นแล้วก็แทรกไปด้วยสาระความรู้ในด้านการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแบบนี้นะครับ tip and tricks อะไรแบบนี้ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามกันด้วยนะครับส่วนตอนนี้กับทริปแรกวาฬบรูด้าก็ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ